เราจะไปเป็นนักเล่าเรื่องที่ดี เราก็จะต้องรู้ก่อนนะว่าในการเล่าเรื่องน่ะมันมีสักกี่ประเภทในทางธุรกิจ เราสามารถจำแนกออกได้เป็น4ประเภทค่ะ เดี๋ยวเราไล่ไปดูทีละประเภทนะคะ ประเภทที่1 การเล่าเรื่องบุคคล ก็เป็นการเล่าเกี่ยวกับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง บุคคลนั้นมีประสบความสำเร็จนะคะ จากจุดเริ่มต้นจนถึงจุดสูงสุดนะคะ หรืออาจเป็นเพียงเรื่องเล่าที่สร้างแรงบันดาลใจจากชีวิตของคนธรรมดาคนหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นประเภทแรก ประเภทที่2ก็จะเป็นการเล่าเรื่องแบรนด์นะคะ brand storytelling นะคะ ก็จะเป็นเรื่องเล่าที่แสดงให้เห็นถึงเส้นทางการเจริญเติบโตของแบรนด์ หรือของผลิตภัณฑ์ของเราเอง มักจะนิยมใช้ในกิจการขนาดใหญ่ที่มีผู้ก่อตั้งหรือว่าผู้ถือหุ้นหลายๆคน โดยการเล่าเรื่องก็จะเน้นไปที่เส้นทางการขยายกิจการนะคะเราพบอุปสรรคอะไรบ้าง เราก็อาจจะนำสิ่งนี้นะคะมาเขียนเป็นเรื่องเล่านะคะมาเล่าให้คนอื่นฟังจนกระทั่งแบรนด์หรือว่ายี่ห้อของเราเนี่ย เจริญเติบโตนะคะไปถึงจุดสูงสุด ทีนี้ในการเล่าเรื่องเนี่ยผู้เล่าจำเป็นที่จะต้องมีความรู้ด้วยนะคะในเรื่องของแบรนด์นั้นๆแล้วก็จะต้องมีพื้นฐานที่ดีนะคะในการที่จะเล่าเรื่องแบรนด์ของตัวเองนะคะแล้วก็รู้ความเป็นมาเป็นไปของแบรนด์ของตัวเองตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงจุดสุดท้ายนะคะมันก็จะทำให้การพัฒนาแบรนด์ของเราเนี่ยมีความเฉียบคมมากยิ่งขึ้นเลยค่ะ ทีนี้มาดูประเภทที่3นะคะซึ่งประเภทที่3เนี่ยจะเป็นการเล่าเรื่องเพื่อส่งเสริมธุรกิจมันแปลว่าอะไรมันแปลว่าธุรกิจของเราเน่ะมันมีอยู่แล้วแล้วทีนี้พอเราจะส่งเสริมธุรกิจของเราอะนะคะที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า business storytelling อะนะคะก็จะเป็นการเล่าเรื่องในรูปแบบที่มีข้อแตกต่างจากการเล่าเรื่องแบรนด์อยู่เพียงเล็กน้อยนะคะเนื่องจากว่าเราอาจจะไม่ได้เล่าถึงจุดเริ่มต้นหรือว่าพื้นฐานนะคะที่เราสื่อสารไปยัง ผู้รับสารนะคะแต่การสื่อสารเพื่อให้ลูกค้าของเราพึงพอใจในสินค้าในผลิตภัณฑ์หรือว่ายกตัวอย่างนะคะจะเป็นการท่องเที่ยวเราอยากให้เขา ชอบการท่องเที่ยวชอบเส้นทางการท่องเที่ยวของเราอย่างนี้เราก็สามารถที่จะเล่าเรื่องเพื่อที่จะส่งเสริมธุรกิจของเราได้นะคะนอกจากนี้ก็ยังรวมไปถึงพนักงานคู่ค้าหรือว่า partner ด้วยนะคะอย่างเช่นในบางองค์กรนะคะในบางธุรกิจก็ ทำสิ่งเหล่านี้ทำการเล่าเรื่องนี้เพื่อที่จะให้พนักงานนะคะหรือว่าคู่ค้าหรือ partner เนี่ยรู้สึกว่าพึงพอใจนะคะกับธุรกิจของเราแล้วก็ถามว่าทำทำไมก็เพื่อที่จะ สร้างความเชื่อมั่น แล้วก็ช่วยทำให้ธุรกิจนั้นบรรลุถึงเป้าหมายไปด้วยกันได้ค่ะ สุดท้ายนะคะก็จะเป็นประเภทที่ 4 ก็คือการเล่าเรื่องด้วยวิธีการผ่านสื่อดิจิทัลนะคะที่เรียกว่า Digital Storytelling นะคะจะเป็นการเล่าเรื่องที่ ลดการใช้งบประมาณของการสร้างกองถ่ายขนาดใหญ่ สังเกตว่าบางบริษัทเนี่ยนะคะหรือว่าบางองค์กรเนี่ยก็จะมีการยกกองไปถ่ายทำเรื่องแบรนด์ ซึ่งเราจะพบเห็นในธุรกิจขนาดใหญ่ แต่ทีนี้ <coughs> ในการที่จะเล่าเรื่องด้วยวิธีการผ่านสื่อดิจิทัลเนี่ยก็ลดงบประมาณลงนะคะเป็นการ โฆษณานะคะเป็นการใช้ประโยชน์จากโซเชียลมีเดียที่เรามีอยู่ในปัจจุบันค่ะ